กลับเข้าสู่การสัมมนาวิกฤตความเสี่ยงด้านพลังงานของไทยกับโอกาสในการพัฒนาประเทศกันต่อนะคะ ซึ่งกว่า 80% ของพลังงานประเทศไทยต้องนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ขณะเดียวกันในอ่าวไทยของเราที่กำลังเริ่มร่อยหรอลงมาเรื่อยๆ คำถามก็คือจะมีการหามาทดแทนได้อย่างไร และจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่ บนเวทีมีคำตอบค่ะ
เรื่องไฟฟ้านี่เป็นปัญหามาก เรื่องน้ำมันก็เป็นปัญหา ไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าเราใช้ทุกวันนะฮะไม่ใช่ไฟฟ้าเราใช้ทุกวันอย่างเดียว น้ำมันก็ใช้ แก๊สเราก็ใช้ นะฮะแล้วเราก็รู้ว่าเมื่อกี้นี้ท่านครูจิตท่านก็บอกแล้วว่า เราดูท่าจะใช้มากเกินไปนะฮะโดยรวมนะพลังงานเนี่ยและน้ำมันนี่เราก็ใช้มาก แล้วเราก็กดราคา ทั้งก๊าซหุงต้มแล้วก็ ดีเซลไว้ค่อนข้างต่ำเพราะนั้นคนก็เฮโลหันมาใช้มากขึ้น เพราะนั้นโดยสรุปเนี่ยอาจจะบอกว่า เราใช้อย่างไม่ค่อยประหยัด แล้วเราใช้อย่างไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยบางอย่างบางอันเราใช้มากเกินไป บางอันเราใช้น้อยเกินไป อย่างเบนซินเงี้ยเป็นต้นนะฮะซึ่งแก๊สโซฮอลเรามีตั้งแต่ E10 E20 E85 เนี่ย เอทานอลเนี่ยมันมาจากผืนแผ่นดินของไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือมันสำปะหลัง เราก็พยายามจะส่งเสริม นะแต่ว่าคนก็ยังหันไปใช้ดีเซลอ้าวเราก็อุตส่าห์ให้ไปผสมไบโอดีเซลนะจากปาล์มน้ำมันก็จากผืนแผ่นดินไทยเหมือนกันนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะมันก็มีต้นทุนที่ไม่น้อยทีเดียวนะโดยสรุปก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าให้สรุปก็คือว่าทุกคนคงทราบดีว่าเราใช้ เบนซินน้อยเกินไป ใช้ดีเซลมากเกินไปเมื่อกี้ท่านครูจิตบอกแล้ว LPG ไม่ต้องพูดถึงใช้มากมากเกินไปนะฮะแล้วก็ยังให้เพื่อนบ้านช่วยกันใช้ด้วยนะโดยการลักลอบส่งออกอะไรต่ออะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะนำเสนอ โครงสร้างราคาซึ่ง ผมก็มีกลุ่มซึ่งท่านอธิบดีครูจิตนี่ก็อยู่ด้วยเนี่ยเราก็พยายามที่จะ พิจารณาเรื่องโครงสร้างราคาโดย ปรับเรื่องของภาษีแล้วก็กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง นะฮะให้ มันแค่ส่งเสริมในการใช้อย่างประหยัดแล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นนะโดยสรุปเนี่ยตอนนี้เนี่ยภาษีโดยเฉพาะยิ่งภาษีสรรพสามิตเนี่ยมีความบิดเบือนมากที่สุดนะดีเซลท่านก็คงทราบดี ลิตรหนึ่งเก็บครึ่งสตังค์ นะฮะซึ่งเราเคยเก็บประมาณ5บาท นะฮะ เบนซิน7บาทต่อลิตรนะค่อนข้างสูง นะเพราะนั้นราคามันก็เลยห่างกันมาก นะฮะดีเซลเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ให้เกิน30อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจ แต่ข้อสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันทำให้รายได้ของรัฐหายไปเยอะนะ ฮะเพราะว่าท่านคงทราบดีว่าการใช้ดีเซลเนี่ยวันหนึ่ง60ประมาณ60ล้านลิตรนะเพราะนั้นทุก1บาทที่เก็บหรือไม่เก็บเนี่ยมันหมายถึง60ล้านบาทต่อวันนะครับต่อวันนะปีหนึ่งก็ล่อไปเท่าไหร่ประมาณ 20,000 กว่า ล้านบาท นะ 20,000 กว่าล้านบาทเนี่ย นี่แค่1บาทนะ1บาทหนึ่งเดียวนะ20,000 กว่าล้านบาทซึ่ง 20,000 กว่าล้านเนี่ยความจริงสร้างไอ้ รถไฟสายสีม่วงได้สบายเลยประมาณ 20,000 30,000 ล้านบาท นี่เก็บแค่ปีเดียวอะนะฮะเพราะฉะนั้น ที่รัฐบาลลดไปเนี่ยเสียรายได้ไปค่อนข้างเยอะเสียโอกาส ในเรื่องของรายได้ซึ่งน่าจะไปใช้จ่าย เพื่อที่ประหยัดพลังงานอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะฮะไม่ใช่ว่าไปใช้อย่าง สุรุ่ยสุร่ายนะฮะผมคิดว่าถ้าเราใช้ไปอย่างเช่นเรื่องสร้างรถไฟฟ้าก็ดี รถไฟทางคู่อะไรต่างๆพวกนี้มันจะไปช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันในที่สุดแล้ว แต่เราก็เสียโอกาสตรงจุดนี้รถไฟเราสร้างแต่ว่าเราสร้างด้วยเงินกู้นะฮะแทนที่จะได้มาจากรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่เป็นประเด็นที่สำคัญเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะปรับเรื่องภาษีนะฮะ เรื่อง LPG นี่มันยุ่งสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีการชดเชยหลายๆส่วนด้วยกันนะฮะโดยสรุปก็คือว่าผมคิดว่าราคาหน้าโรงกลั่นณขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างมากก็คือรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะยึดราคาณโรงกลั่นไว้ที่ ราคาแก๊ส333เหรียญต่อตันซึ่งปัจจุบันนี้มันเกินแล้วมันอาจจะประมาณสักพันเหรียญได้แล้วมั้งฮะประมาณ900ถึง 1,000 เหรียญต่อตันนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเสนอว่าเราควรจะปรับสมัยได้แล้ว
การขุด หลุม นะเมื่อก่อนนี้เราขุดแค่ประมาณปีละประมาณสัก200หลุมเพื่อที่จะรักษาปริมาณการผลิต ตอนนี้ขุดปีละประมาณ300ถึง400หลุม มันน่าจะบอกเหตุอะไรบางอย่างไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าปริมาณแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยมันลดลง สำรองก็ลดลง นะครับในตอนนี้เนี่ยถามว่าวิกฤตพลังงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย ผมก็จะบอกว่ามันมีเรื่องของแก๊สอ่าวหมด เพราะว่าพอแก๊สอ่าวหมดเนี่ย จริงๆแล้วมันมี4เรื่อง เรื่องแก๊สอ่าวหมดเรื่องสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนไม่ได้เรื่องหลงไหลกระแสแล้วก็เรื่องแพ้ภาวะโลกร้อน มีอยู่4เรื่อง เรื่องแก๊สอ่าวหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างที่จะตระหนักอยู่ก่อนแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปขุดหลุมใหม่ ไปหาไปเปิดแหล่งใหม่ไปนำเข้า LNG ไปคุยกับพม่าซึ่งผมคิดว่าคงไม่สำเร็จเพราะว่าพม่าเขาบอกแล้วบอกว่าแก๊สเนี่ยเก็บไว้ให้คนพม่าใช้บ้าง นะครับแล้วก็ที่แหล่งอื่นๆก็ดีประเทศเพื่อนบ้านทางทิศตะวันออก ของเราก็ด้วย ผมก็ไม่คิดว่าเราจะได้แก๊สในราคาถูกเหมือนกับราคาที่อ่าวไทย นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเรารู้ตัวแต่ถามว่าเรารู้ตัวกันทุกคนหรือเปล่า ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ แล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าพอมันขึ้นไปเนี่ยอันนี้มันเป็นปัจจัยภายในนะครับมันไม่ใช่ปัจจัยที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก ถ้ามันเกิดขึ้นทั่วโลกเราไม่กลัว เราพัฒนาประสิทธิภาพการใช้พลังงานของเราเองเนี่ยก็จบเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าราคา มันเทียบเคียงได้ทั่วโลก เราสู้ได้เพราะประสิทธิภาพเราก็ไม่แพ้ใคร นะแต่ถ้ามันเป็นปัจจัยภายในของประเทศเราเองที่มันขึ้นมาเพราะว่าเราหมด แหล่งพลังงานที่มันถูก ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเกิดกับเราคนเดียว มันไม่ได้เกิดกับคนอื่น เหมือนกับเรื่อง300 บาท นะครับ300 บาทผมไม่พูดละเพราะว่า มันข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีแต่ว่ามันเป็นปัจจัยภายในของเราอีกเหมือนกัน นะครับ พอแก๊สอ่าวหมดเนี่ยมันกระทบอะไรมันก็กระทบเรื่องของราคา เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขัน นะครับ อันนี้เรื่องที่สองเรื่องของสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนไม่ได้ อันนี้เนี่ยบางคนไม่ได้มองถึงเรื่องนี้ว่าเป็นความเสี่ยงแต่ผมว่ามันเป็นความเสี่ยงที่หนักมากๆเลย ตอนนี้แม้กระทั่งโรงไฟฟ้าที่มาจากพวกชีวมวล ก็สร้างไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงไหน ทำไมโรงไฟฟ้าเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมันถึงได้โดนรังเกียจรังงอนตลอดเวลา ทั้งที่เมื่อก่อนนี้โอ้โหสมัยเราสมัยผมแล้วกันสมัยผมเด็กๆเนี่ยใครทำงานโรงไฟฟ้ารู้สึกมันเท่ อย่างคุณรัตนชัยอย่าง <laughs> นะครับเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เท่นะมี contribution ให้กับสังคมนะช่วยประเทศชาตินะสร้างความมั่งคั่งนะแล้วก็เป็นงานที่มีความมั่นคง แต่เดี๋ยวนี้นี่คนทำโรงไฟฟ้าเนี่ยไปสำรวจที่ไหนโดนเขาไล่เหมือนหมูเหมือนหมา ผมก็ถามว่าวันนี้จริงไหมเดี๋ยวคุณรัตนชัยก็คงยืนยันได้ ไอ้ปัญหานี้เราจะทำยังไงเพราะถ้าเราสร้างโรงไฟฟ้าไม่ได้หมายความว่าเราก็ต้องไปพึ่งการนำเข้าไฟฟ้า จากพี่ลาว นะครับหรือไม่ก็ไปสร้างโรงไฟฟ้าที่พม่า แล้วก็ไปนำเข้าจากพี่พม่า ต้องเป็นพี่ไปหมดนะครับเพราะว่าเราต้องไปกราบกรานเขาทุกที่เมื่อไหร่เขาไม่พอใจขึ้นมาเขาปิดสายส่งเขาปิดท่อแก๊ส แล้วถามว่าเราทำยังไง จมูกหายใจเราก็ไม่มี ตอนนี้ยังมีอยู่สัก ครึ่งรูมั้ง นะ อีกหน่อยเนี่ยแม้กระทั่งไอ้ครึ่งรูนั้นก็จะหมดไป แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดก็ตัดท่อออกซิเจนเนี่ยผมถามว่ามันจะเกิดอะไรกับประเทศไทย อันนี้เป็นวิกฤตอันที่สอง วิกฤตอันที่สาม หลงไหลกระแส ถามว่ากระแสเรื่องอะไรครับ กระแสเรื่อง พลังงานทดแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แสงอาทิตย์กับลม ทำไมพูดอย่างนั้น เพราะสองอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณมีกำลังผลิต100ผลิตออกมาได้ ปริมาณไฟฟ้าที่ได้จริงๆเนี่ย มันได้แค่ประมาณไม่ถึง20คุณมีอยู่100กำลังผลิตได้100ถามว่าแดดจัดๆนะคุณผลิตได้100พอแดดอ่อนๆเนี่ยคุณผลิตได้แค่ไหน กลางคืนคุณผลิตได้ไหมฟ้าปิดผลิตได้ไหม ผลิตไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นกำลังการผลิตไม่ได้บอกว่าคุณมีกำลังสำรองขนาดนั้นตรงข้ามอย่างที่คุณ รัตนชัยบอกว่า ถ้ามีพวกนี้เยอะๆนี่เราต้องยิ่งไปสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาสำรองพวกนี้เกิดวันไหนฟ้าปิดพายุเข้ามาถล่มสัก3 วันเนี่ยผลิตไม่ได้เลยนะครับ และตรงนี้เราก็ไปหลงไหลมันพลังงานลมอีกอย่าง บ้านเราก็รู้อยู่แล้วว่าลมมันอ่อน ทำไมรู้ล่ะ มันเป็นมาตั้งแต่อดีตแล้ว ภาษาไทยเราก็ได้ยินอยู่แล้วว่าลมเพลมพัด นั่นแปลว่าอะไร ลมเพลมพัดนี่ท่านผู้สุภาพสตรีที่อยู่ในนี้ควรจะรู้จักคำนี้เป็นอย่างดี เพราะอะไรเพราะมันพูดถึงผู้ชายที่ไว้ใจไม่ได้ คือพึ่งไม่ได้อะนะลมเพลมพัดเดี๋ยวเกิดบทมันจะดีมันก็ดีบทมันจะ ไม่เอามันก็ไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อสัดส่วนการใช้พลังงานของไทยไม่ค่อยสมดุลนะคะ เราใช้ดีเซลมากเกินไป เราใช้เบนซินแค่ 20% ขณะที่เราใช้ก๊าซในการผลิตกระแสไฟฟ้า ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ ในเวทีสัมมนาวันนี้พยายามที่จะหาทางออกค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นเช่นไรในประเด็นนี้นะคะ โอกาสหน้าเราจะกลับมาติดตามสถานการณ์พลังงานด้วยกันใหม่ สวัสดีค่ะ